สวัสดีครับ วันนี้กลับมาที่ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมกันอีกครั้ง วันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีครับที่เราได้รับพัสดุจากสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมา Unboxing กันในคลิปนี้ครับ นี่ครับหนังสือ AI มนุษย์จำลอง หนังสือยังคงมีการออกแบบที่สวยเหมือนเดิมนะครับ เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นจากเก้าเรื่องสั้นจากเก้านักเขียนครับ ด้านหลังเนี่ยมีการเขียนว่าความทรงจำที่หล่นหาย อดีตอันงดงามหรือโศกเศร้า จะถูกสร้างใหม่ผ่านรหัสและโปรแกรม เพื่อให้ใครบางคนได้จมอยู่กับเรื่องราวที่ไม่อยากลืมเลือน แม้ในโลกที่เทคโนโลยีรุกล้ำทว่าเรายังคงติดอยู่กับกับดักของความสัมพันธ์ นี่เป็นลักษณะของหมวดเรื่องสั้นของสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette ครับ แล้วก็มีที่คั่นหนังสือครับ เหมือนคล้ายๆกับเป็นชื่อเรื่องของหนังสือที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คล้ายๆกับเป็นโปสการ์ดขนาดเล็กประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ด้วย แล้วก็มีที่คั่นหนังสือด้วยนะครับ นี่ครับ ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวหนังสือของสำนักพิมพ์นี้ไปอยู่หลายครั้งนะครับ ก็สามารถไปตามดูกันได้ในช่องของเราครับ สุดท้ายนี้ทางช่องของเรานั้นขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Espresso and Cigarette อีกครั้งหนึ่ง ที่สนับสนุนช่องของเรามาโดยตลอด แล้วก็ให้เรานั้นได้ส่งต่อหนังสือดีๆให้กับผู้ชมทุกคนครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ